อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะแหมก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Lycanites Mobs กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการนะฮะต่อสู้กับเจ้ามินิบอสค้างคาวเป็น crimson ค้างคาวนะฮะก็ไอตัวด้านหลังมันเกิดได้ไงวะนั่นในเขต biome นี้นะฮะ เฮ้ย skeleton อย่าเพิ่งสินายแต่แป๊บหนึ่งนะยิงใส่เลยฮะ โห damage เบามาก โห skeleton เลือดเยอะ เฮ้ยอะไรมาเกาะอีกแล้วเนี่ยโอ้ยตัวนี้นี่หว่าไอตัวแมลงเกาะหน้านะโคตรเกลียด อู lag ด้วยว่ะโคตร lag เลยฮะ โอ้ยกระตุกมากเลย monster เกิดกันตอนนี้เยอะนะฮะ รำคาญ skeleton วะมึงเลือดเยอะมาก skeleton โอเคเอาเลือดมาเพิ่มแล้วกันนะเป็นหลอดเลือดสีขาวแล้วฮะแล้วก็กินเป็นเนื้อของมากะแล้วกันมา ทำการ ทำเป็นที่ spawn แล้วกัน วางแบบนี้ฮะค้างคาว แล้วก็จำได้คือมันต้องใช้ obsidian วางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะแล้วก็ด้านบนอีก5อัน 1 2 3แล้วก็ ตรงนี้4แล้วก็อีกด้านหนึ่งฮะ ลงเป็น5แล้วก็ด้านบนอีก2อัน ทำเหมือนเป็นหูอะนะฮะตรงเนี้ย1อันแล้วก็ตรงนี้อีก1อันประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ทำการเอาเป็น soul key มาใส่นะฮะแต่ก่อนนะผมลืมมา ผมลืม craft นะฮะ แม่งเอ้ย เดี๋ยวเอาไม้แถวนี้แล้วกันทำเป็นโต๊ะ craft นะฮะแล้วก็ทำการ craft แล้วกัน soul key ฮะ มา แล้วก็ทำเป็นไม้แปรรูปแล้วก็โต๊ะ craft นะฮะ เอามาเลยฮะเรียบร้อย มาทำการวางโต๊ะ craft ก่อนแล้วก็ craft เป็น soul key นะฮะ ก็คือมันต้องใช้เป็น diamond เป็นเม็ดนะฮะ เอากดอะไรเนี่ย แล้วก็มาวางแบบนี้ผมจำได้ฮะ แล้วก็เอาเป็น ไอ้ Nether Star ลืมมาแกอยู่ในกล่องนี้ฮะนี่ไงมีเยอะ11อัน ทุบนี่ทิ้งเลยแล้วก็เก็บมาฮะ เอาให้เก็บมาสิ แล้วก็ทำการ craft เป็นไอ้ soul key ฮะ สัก หลายๆอันแล้วกันสัก2อันดีกว่าไหม2อันดีกว่านะ แล้วก็ ต้องใช้เป็น Nether Star นะฮะ แล้วก็ Soul Geyser ด้วยอันนี้ใส่แบบนี้ได้แล้วฮะ2อัน แบบนี้เลย เก็บนี่มา แล้วก็แยกกันก่อน มาฮะ แล้วก็ทำการใส่ไปเลยแล้วกัน ปาบก็ให้นี่ฮะก็เป็น crimson เป็นค้างคาวนะฮะแบบเป็นบอสเป็นแบบแค่ mini boss นะ โอเคโอ้ยโคตรเท่เลยตัวสีแดงแป๊ดเลยฮะสีแดงแบบเป็นสี crimson น่ะสีแดงๆนะฮะแบบแดงเลือดประมาณนี้ เก็บเป็น fairy แล้วกันแล้วก็เปิดเป็น night vision ด้วย มาฮะ แล้วผมจะตีมันโดนไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันบินหนีนี่หว่า ผมลืมไปว่าชุดเกราะนี้มันมีไอ้สะท้อน damage ถอยหลังกลับอะ <laughs> มันจะแบบถ้าเกิดมันตีผมมันจะโดนแบบสะท้อน damage แล้วก็ถอยหลังกลับไปกระเด็นไกลมากฮะก็ลืมไป แล้วก็ผมก็ใส่เป็นชุด golem ครบเซตนะฮะไปแลกมาจากเจ้า NPC นะฮะ มาตีตีตี <laughs> ไม่โดนอะมันเด้งถอยหลังไปอะ ไม่นะ ตีไม่ถึงอะเดี๋ยวก่อน ไงดีปะเนี่ยมันต้องล่อให้มันลงหลุมว่ะโอเคมาทางนี้ฮะ มาตามมาตามมาตามมาเลยนายค้างคาว เจ้าคิมสันค้างคาว มาปะมาปะมันมาฮะมันมาฮะมาละมาละ ลงมาเลยลงได้ปะเนี่ยมันจะตัวติดปะวะ เฮ้ยมันก็ต้องลงได้ฮะมันรูใหญ่มากตรงนี้ เลือดตั้ง400แต่ก็ได้อยู่ฮะ ดาบนี่คือแรงมาก ยิงเรียกแล้วกันมายิงให้มันดึงเข้ามาฮะ เพราะว่าธนูนี่คือมันมี skill นี่อยู่ skill ดึงศัตรูเข้ามาหาเราฮะธนูนี้ enchant เอาไว้ ดึงเข้ามา <laughs> ดึงเข้ามา เข้ามานี่เข้ามาเลยได้เข้ามา ดึงมันเข้ามาโอ้โหมันไม่เข้ามาว่ะ ผมว่าผมต้อง spawn ในนี้แล้วกันนะในถ้ำนี่แหละเข้ามาแล้ว <laughs> ดึงเข้ามาเลยแล้วก็ตีฮะเดี๋ยวก่อนนะ ขอดูหน้าหน่อยแล้วกันนะโคตรเท่เลยฮะตัวนี้ ตีตีตีเรียบร้อยตาย มันก็จะ drop เป็นไอเนี่ยไอที่มันเป็นตัว เป็น stone วิหิน stone ที่สามารถ summon บอสตัวถัดไปฮะเป็นแบบเป็นบอสใหญ่ตัวถัดไปก็คือไอตัวที่มันเป็นปืนกลนะฮะ โอเค summon ใหม่แล้ว มันต้องใช้เยอะเพราะว่าผมจะเอาไปสัตว์เลี้ยงไงเพราะว่านี่คือมันสามารถ summon สัตว์เลี้ยงได้นะฮะโอเควางแบบนี้แล้วก็ชึบแล้วก็ตรงนี้ฮะอีก เอาเฮ้ยตรงนี้มันบังนี่หว่าหินตรงนี้ต้องทุบทิ้งฮะ เดี๋ยวมันจะ bug ไง ตรงนี้ทุบไปก่อน <laughs> มันแคบเกินนะ แบบนี้ได้ปะเนี่ยไม่ได้ฮะตรงนี้มันติดหัว แล้วก็ทุบไปทุบไป เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะสักครู่หนึ่งแล้วกันมันจะเสียเวลาหน่อยนะ ตอนนี้ ประมาณนี้นะฮะโอเค แล้วก็นี่ทุบไปด้วย มา ขอเก็บไปก่อนมันแหลกนะฮะเพราะ item มันตกเยอะ เก็บมาเก็บมา ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ทำการวางไปเลยฮะ แล้วก็1 2 3แล้วก็4 5ด้วย4แล้วก็โอ้โหมันติดอะ5แต่ต้องทุบตรงนี้ทิ้งออกไปก่อนฮะ ทุบไปทุบไปเลย ผมกลัวมันจะบั๊กไงมันชอบบั๊กฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ ทุบไปเลย อันนี้ด้วย ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็วางแบบนี้ เป็นหูฮะ เป็นหู <laughs> แล้วก็ทำการเตรียมเป็น soul key มาใส่ ตรงกลาง ตรงบล็อก diamond เรียบร้อยฮะ เอาให้ซอมบี้ไปได้ไงเนี่ย <laughs> What the fuck นะ ซอมบี้เกิดมาเฉยเลย อะไรวะเนี่ย ตีไปก่อนเลย มาเจ้า Crimson เฮ้ยอย่าออกไปนะเว้ย เราขี้เกียจตามนายมานะเพื่อน แป๊บนึงนะมันบินไวฮะ บินไวมากอ่ะ ตีไปเลย ทำไมตีเข้า19 14 damage ฮะ อ๋อผมลืมไปผมใส่ fairy อยู่ มันจะตีเบามาก ถ้าเกิดใส่แหวน fairy อ่ะมันจะตีเบานะฮะ เป็นข้อเสียแบบหนักมากเลยอ่ะ ไอแหวน fairy เนี่ย แล้วก็มันลดเลือดนะฮะ แล้วก็ลดเกราะด้วยนะ ดูเกราะสิฮะ ตายเรียบร้อย มา ต้องการเก็บไอ้ soul มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ย เอามันไม่ drop เหรอ อ๋อ drop นี่หว่า2นะฮะ <laughs> นึกว่าไม่ drop โอ้โหแม่งตกใจหมดเลย อันนี้เก็บก่อน แล้วก็นี่ใส่ไปฮะ เป็นแหวน strength นะฮะ ผมว่าผมจะทำการ summon อีกแล้วกันนะฮะ ปั๊ม <laughs> มาปั๊มแล้วกัน มาปั๊มเป็น mini boss ค้างคาว Crimson นะฮะ จะต้องไปเตรียมของอ่ะ เรามี2อัน เฮ้ยลอง summon ดีกว่าไหมสัก1อันนะฮะ มา ลองดูดีกว่ามา ทำการ summon สัตว์เลี้ยงฮะ summon ตรงนี้แล้วกัน ได้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยจะเป็น beholder ดีกว่า โอเคฮะ ดวงดีอยู่ ไอตัวนี้ ผมกะว่าจะไปจับนะ แต่ว่าได้มาเฉยเลยว่ะ ก็ดีอยู่ฮะ beholder นี่ไง เวล1แต่ก็เลือดมันเยอะ เลือดเยอะอยู่ฮะ สั่งให้ follow แล้วกันประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ดวงดีมาก โอเค เดี๋ยวต้องไปเตรียมพวกของมา summon ตัวค้างคาวใหม่นะฮะ ตอนนี้เก็บนี่ก่อน เก็บไป เก็บไป เก็บของจำเป็นไปก่อนฮะ ประมาณนี้แล้วกัน ทุบไปเลย เก็บมา แล้วก็กินเนื้อมากะก่อน โอเคฮะ นั้นก็ขออนุญาตตัดคลิปก่อนแล้วกันสักครู่หนึ่งเลยนะฮะ มาก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยดีกว่า แล้วผมโดนตัวอะไรตีวะเนี่ย อ๋อตัวนี้ดีกว่า มาจากไหนวะเนี่ย ทุบไปทุบไป โอ้โห ไม่โดนนะฮะ แต่ว่าตัวนี้คือมันสามารถ summon ได้นะ มันสามารถเลี้ยงได้ฮะ มันน่าจะต้องใช้ไอ้อะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ไอ้อาหาร demon น่ะ มันเป็นพวกเผ่าปีศาจนะฮะ ไอ้ตัวนี้ มาทำการวางหูเลย ชึบ ชึบ โอเคฮะ มาแล้ว เจ้า Crimson ค้างคาว ขอตีหน้าหน่อยนะเพื่อน <laughs> ขอตีหน่อยแล้วกัน เอา item นะฮะ แต่ว่าบอสตัวต่อไปไอ้ตัวบอสหลักนะฮะ บอสใหญ่ก็คือผมยังไม่สู้นะ เพราะว่ามัน <laughs> ผมว่ามันโหดเกินอ่ะ ผมต้องไป DN ก่อนนะฮะ เฮ้ยคลิปหน้าเราไป DN ดีกว่าไหม อยากไป DN ดูอ่ะ ว่ามันจะมีอะไรแบบที่น่าสนใจบ้างฮะ มันจะ lag หรือเปล่าใน DN เนี่ย แต่ว่าใน Nether อ่ะ lag มากครับ ผมไม่ไปหรอก Nether อ่ะ ผมไปแค่ครั้งเดียวพอฮะ ครั้งที่ผมตีบอสเนี่ย Nether มันโคตร lag lag มากๆนะครับ เพราะว่า monster ใน Nether มันเกิดกันเยอะแล้วมันเป็น monster แบบพ่นไฟไง ไฟมันดูแบบ lag ๆยังไงไม่รู้อะ mod นี้ฮะ ในเวอร์ชั่นเก่าอะ แต่ว่าเวอร์ชันใหม่นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแก้ไขหรือยังนะฮะ แต่เวอร์ชันเก่านี่ lag มาก <laughs> ไฟโคตร lag นะฮะ มาวางแบบนี้เลย แล้วก็ spawn มา ผมมันทำลายพื้นที่ด้วยดีกว่า เป็นหลุมนะฮะตรงนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเพื่อนขอกินก่อน กินเพิ่ม damage ก่อนแล้วกัน มันตีเบาไง โอเค ตี ตี <laughs> ไม่โดนด้วยฮะ มีการบินหลบด้วย โอ้โห มันซิกแซกนี่หว่า เอ้ย มันตีไม่โดนนะนาย โอ้โห 30 damage ว่ะ เต็มที่ฮะ 30 กับ 18 ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย มันรีเลือดปะเนี่ย อ๋อ มันไม่ใช่นี่หว่า มันมี buff speed ด้วยว่ะค้างคาวมาถึงวิ่งมาถึง <laughs> วิ่งแล้วมาถึงบินไวนะ วิ่งเฉยเลยว่ะ โอเค เก็บมาละ แล้วก็ spawn อีกฮะ summon อีกแล้วกัน อีก2ตัว ชึบ แล้วก็วางแบบนี้ เอาให้แป๊บหนึ่งนะ โอเค ช่างมันฮะ ระวังได้อยู่ โอเค แบบนี้ฮะ มือสั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็น fairy คือมันจะแบบระยะในการนะเนี่ย ในการวางบล็อกมันจะสั้นลงนะ สั้นลงแบบมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เอาวางแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ใส่ไปเลย เรียบร้อยฮะ มันมีแต่เวล2ว่ะ ไอ้พวก mini boss นะฮะ เวล2เองอะ อยากได้สักเวล50มีป่ะ นะ <laughs> ฮะ อยากเจอสักเวล50อะ ไปเลย โอ้โห อันนี้เข้า7 damage กับ6 damage กับ9 damage เต็มที่คือ9 damage อะ ผมเป็นโคตรเบาแล้วอันนี้ ตีบอสอะเบามาก มันต้องใช้ดาบนี่ตีอะถึงจะเข้าแรงนะฮะบอส เพราะว่าไอ้พวกบอสนี่มันมี damage ที่มัน cap ไว้แล้วนะฮะ แบบมันจะตีไม่ค่อยแรงมาก ถ้าเกิดอาวุธที่แบบเทพอะ แต่ว่าธนูนี่แบบยิง50 damage 50เลยฮะธนู โอ้โหมันโคตรแรงเลยธนูเนี่ย enchant มาจัดหนักจัดเต็มมากนะธนูนี้ฮะ เรียบร้อยตายเลย drop ปะ อันนี้ไม่ใช่ นี่มันเป็นพิษของไอ้ตัวนั้น เดี๋ยวกันนะ เฮ้ยอยู่นี่ โอเค เก็บมาก่อนเลย อีกหนึ่งตัวฮะ เอาผมไปวาง <laughs> บล็อก diamond อะไรวะเนี่ยตรงนั้น ปะโถเว้ย โอเค ทุบไปก่อน ทุบก่อน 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 เก็บมา ทำการ summon ตรงนี้แล้วกัน วางไปเลยฮะ แล้วก็บล็อก diamond เอา แล้วไปวาง โอ้โห มันกดเองอะ เอานี่มาขุดก่อนแล้วกัน เอาอันนี้เก็บไปก่อนนะฮะ ชั่วคราว มา โอ้โห แม่ง <laughs> ทุบนานมากเลย ไอ้อาวุธอันนี้ แต่มันทุบได้นะ obsidian อะ มันทุบได้ฮะ นี่ฮะ แล้วก็เก็บบล็อกมา แล้วก็ทำการวางตรงนี้ ตรงแล้วเอา <laughs> วางไปดีแก อะไรเนี่ยมันชอบวางเองอะ สุดเซ็งแล้วฮะ แล้วก็ ป้าบก็ให้เอามือไม่ถึงมือสั้นอีกแล้ว โอเคฮะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเพราะว่าไอ้นี่ key นี่หมดแล้วฮะไอ้ soul key นะหมดละ เฮ้ยวันดีนายเวล3เฮ้ยตัวนี้เวล3ว่ะนะ มาตีเลยตีเลย กินก่อนเพิ่ม damage แล้วก็ตีเข้าไปฮะโอ้โหเลือดลดแบบวูบวาบวูบวาบ เรียบร้อยตายฮะ เอาเฮ้ยซูเปอร์คาบ้ามันได้ไงเนี่ยสวัสดีนาย มาจากไหนวะเนี่ยแม่งอยู่ๆก็เกิดมานะมันมืดหรือเปล่าตรงนี้มันมืดแน่ๆเลยวะ โอเคฮะพอละ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันบอสสำหรับเจ้ามินิบอส Crimson ค้างคาวนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมอยากจะพูดมานานแล้วครับผมขอพูดในคลิปนี้เลยแล้วกันนะก็มีคนมาขอผมแบบสอนลงไอ้ตัวเกม Pojavlauncher เพราะอะไรว่าผมจะไม่สอนลงแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมีช่องอื่นอะสอนอยู่แล้วฮะก็คุณก็ไปดูช่องอื่นแล้วกันช่องผมอะมีแบบ มาเล่นแค่นี้นะครับผมไม่ใช่คนสอนช่องนี้คือไม่ใช่ช่องสอนนะฮะช่องนี้คือช่องที่เล่นนะไม่ใช่ช่องสอน ให้คุณเข้าใจกันด้วยแล้วกันนะฮะผมจะไม่สอนแล้วกันถ้าเกิดใครมาไม่ดีผมจะแบนทิ้งแล้วผมไม่สนใจหรอกฮะใครจะอะไรก็ช่างมันฮะ ผมเป็นคนที่แบบที่ไม่ง้อคนอยู่แล้วฮะผมบอกตามตรงเลยนะโอเคก็แค่นี้ฮะ ขอฝากไว้แต่ละกันนะ ผมจะไม่พูดแล้วนะผมพูดคลิปนี้คลิปเดียวพอละ เมื่อยฮะ มันเมื่อยปากอะนะ โอเคแล้วก็เอาอันนี้ออกก่อนเอากดผิดอีกจะเอาไอ้แหวน fairy ออกฮะมันตัวเล็กเกิน ใส่เป็นแหวน strength ไป มา จะต้องเก็บของกันนะฮะ เก็บในกล่องนี้เลยแล้วกันเก็บไปเก็บไป เอาอันนี้เก็บแล้วกัน นี่เก็บฮะ อันนี้คือไม่ใช้แล้วเก็บเลย มันไม่ work ฮะ แล้วก็นี่เก็บโอเคแล้วก็ อันนี้เก็บไปบล็อก diamond ฮะ เดี๋ยวต้องใช้อีกนะบล็อก diamond อันนี้ไว้ก่อนโอเคฮะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปผจญภัยต่อฮะ มาก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยแล้วกันโอ้โหเมื่อกี้คือเกม Crash นะฮะก็เลยแบบต้องมาอัดตรงนี้เลย เราจะมาผจญภัยกับเจ้า Beholder ฮะเฮ้ยสวัสดี Creeper แต่ขอกด X ฮะกด X คือมันจะยิงไอ้เนี่ยยิงคลื่นพลังใส่นะฮะซึ่ง damage เบาสุดๆนะฮะ ประมาณนั้นไงนี่ยิงแบบนี้ฮะ เฮ้ยมันไม่โดน creeper เหรอเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย creeper ในโดนไหมเนี่ยไม่โดนฮะช่างมันแล้วกันแม่ง damage โคตรเบาเลยว่ะ ไม่โดน creeper ฮะโอ้ what the fuck เลย แล้วอันนี้คือตัวอะไรเนี่ยอ๋อมันคือ troll ปะมันคือยักษ์นะฮะยักษ์ troll โอเคช่างมันแล้วกัน <laughs> ปล่อยมันไปฮะ เฮ้ยนี่มัน beholder เฮ้ยสีเขียวด้วยว่ะ เฮ้ยตัวนี้คือหายากฮะ เฮ้ยผมอยากจับว่ะเวล3ซะด้วยอุ้ยเอาฮะเอาเลยเอาเลย ผมต้อง craft อาหารนะฮะเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่ง respawn นะเว้ย อย่านะเว้ยนะฮะเดี๋ยวขอทำการ craft เป็นอาหารก่อนละกัน ผมจะได้ว่ามันต้องใช้เป็น Ender Pearl ป่าวะ แล้วนกอะไรเนี่ยฮะโอ้โหโคตรเกลียดเลยว่ะมันไอตัวเนี้ยคือผมเกลียดมากไอ้นกตัวเนี้ยมันทุกรอบเลยฮะ ชอบมาก่อกวนทุกรอบทุกคลิปเลยว่ะแต่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันนะมาสิมาสิตบหน้าเลยฮะ เฮ้ยมันคิว skeleton เฮ้ยเป็นหน่วยแบบเป็นหน่วยยิงทางอากาศปะเนี่ยฮะ เอ้ยตีแม่งเลยตายหมดฮะ ไอพวกซอมบี้กับ skeleton ด้วยอะ skeleton ไปตายไปซอมบี้ก็ตายไปด้วยอะเรียบร้อยฮะมันชอบมาก่อกวนเนี่ยจะจับไอ้ beholder นะฮะจะเรียกว่า beholder มันชื่อว่า beholder นะฮะ อยู่นี่ มันเห็นปะเนี่ยมันไม่เห็นนะอย่าเพิ่งนะ วิธีทำนะฮะแล้วก่อน มันชื่อว่าอะไรวะมันชื่อว่า A อะไรที่อย่างหนึ่งอะ เฮ้ยตัวอะไรมาอีกวะเนี่ย โอ้ย lurker กับซอมบี้ แป๊บนึงรำคาญเนี่ยนายโอ้โหเสียงนายโคตรรำคาญเลยฮะ lurker อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ มันมืดไงมันมี monster เกิดเยอะนะฮะ เดี๋ยวต้องโอ้โหแป้นพิมพ์มันขึ้นช้ามากอะแม่ง lag อะ lag มากเลย โอเคกดลบไปให้หมดฮะลบไปลบไปลบไป มันชื่อว่า A แล้วก็อะไร A B ป่ะ มันอยู่อันไหนวะแต่ก่อน แป๊บหนึ่งเหมือนมีตัวอะไรมาอีก อะไรมาเอ้ย เอ้ยหลุดปะเนี่ยหลุดปะเนี่ย โอ้ไม่หลุดไม่หลุดนะโอเค ฝ่ายแล้วใจหายแวบอีกแล้วโอ้โหแม่งเลยถ้าเกิดหลุดก็ GG กันนะแม่งคลิปเสียแน่ๆฮะต้องรีบจับละ มันอยู่อันไหนอะอันนี้ อ๋อนี่ฮะเราใช้เป็น Ender Pearl กับกระดูก skeleton ผมมีไว้ในกระดูกผมต้องมีสิกระดูกอะ เดี๋ยวหาโต๊ะ craft ก่อนตัดต้นไม้ก่อน สักครู่หนึ่งฮะ แล้วก็แปรรูปก่อน แป๊บหนึ่งนะ อย่าเพิ่งหายนะเจ้า Beholder แบบขั้นแรฮะ โอเคตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้ซอมบี้อย่าเพิ่งนะเพื่อน อันนี้คือตัวอะไรเนี่ยมันเป็น pixie นะไอ้ตัวนี้เพิ่งเคยเห็นฮะ แต่มันโคตรรำคาญเลยวะเสียงอะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอ craft แป๊บนึงก่อนนะฮะ ใช้เป็นกระดูกมีปะเนี่ยกระดูกอันนี้ Ender Pearl โอเคฮะเอามาก่อน เฮ้ยนายรำคาญมาบังนะตีแม่งเลยโอเคมาทำการ craft เลยฮะ แล้วก็ Ender Pearl วางไว้แบบเดี๋ยวเพิ่งนะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยจะเอาอัน16อันเนี่ย โอเคฮะ แม่งรีบมากตอนนี้คือโคตรรีบอะ ตัวมาตีอีกวะเนี่ยโอ้โหเสือแน่นอนเลย สิงโตป่ะเสียงสิงโตหรือเปล่าหรือว่าเสืออ๋อเสือนี่หว่า เฮ้ย รำคาญมากเลยพวกนายฮะ โอเคทุบนี่มาเก็บมาก่อนฮะ เฮ้ยเอาของเต็มเอาไปนี่ทิ้งก่อน โอเคไปหาเจ้า beholder แล้วกัน กินก่อนฮะ ชึบ แล้วก็ใส่เป็นแหวน fairy เอาอันนี้ใส่ไปก่อนสร้อยเนี่ยต้องการมันจำเป็นนะสร้อยเอาแหวนออก เปลี่ยนใส่แหวน fairy เรียบร้อยฮะ ไปทำการ tame เจ้า Beholder แล้วกันตัวสีเขียวนะฮะเป็นขั้น rare มากเลยเนี่ยไอตัวนี้คือเกิดยากมาก เฮ้ยสวัสดีนาย จะพอป่าวะเนี่ย3 อัน กดไม่ถึงเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยได้แล้วฮะเรียบร้อยโอเคเราได้มาแล้วเจ้า Beholder เป็นขั้นตัวสีเขียวๆนะโอ้โหมันโคตร rare ไอตัวนี้ โอเคฮะก็ตัดคลิปกันมาที่บ้านดีกว่าเพราะว่าเนื่องจากก็คือแม่งเกม crash หลายรอบมากฮะแม่งบินไปบินมาแม่งชอบ crash นะฮะก็โอเคฮะ ก็มาถึงที่บ้านแล้วเจ้า Beholder แบบปลอดภัยนะฮะเวล3ซะด้วยหายากมากๆฮะตอนนี้มันเป็นแบบขั้น very rare ฮะแล้วผมจะพูดไวทำไมก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> นะฮะเฮ้ยมันไอติด blight ได้ไงเนี่ยไอตัวนี้โอ้โหมีตัวติด blight นะตัวผมเป็นไอตัว Velociraptor ติด blight โคตรเท่เลยว่ะ โอเคฮะเราขอทำการเก็บของก่อนแล้วกันโอ้โหชุดเกราะนี่มาทำไมวะเนี่ยชุดเกราะทองเนี่ยฮะ enchant ซะด้วยฮะ แล้วก็มีเสียงอะไรมาประกาศแถวบ้านนะเป็นโฆษณาอะไรก็ไม่รู้ถ้าเกิด <laughs> มันเข้าไปก็ขอโทษกันด้วยกันนะตอนนี้ผมอัดคลิปตอนเช้าไงมันจะมีเสียงประกาศเยอะแยะมากมายฮะ ในช่วงนี้ แต่ก็ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอใส่เป็นอานแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาบินสัก แป๊บเดียวแล้วกันนะบินเล่นสักแป๊บเดียวแถวบ้านนี่แหละ โอเคมา ทำการขึ้นเจ้า Beholder เลยแล้วกันนี่ฮะ โคตรเท่เลย Beholder ตัวนี้นะเท่มาก เราขอไปทดสอบตัวพวกซอมบี้แล้วกันนะซอมบี้มีด้านล่างเนี่ยต้องมีฮะซอมบี้ด้านล่าง เปิด Night Vision ก่อนแล้วกัน มี creeper อยู่ด้านล่างเยอะเลยฮะแล้วก็ lag มากด้วยตอนนี้ โอเคมี creeper อยู่แล้วก็มีเป็นตัวเอาเสือนี่หว่ามีเสืออยู่ฮะด้านล่าง แต่ขอยิงเสือแล้วกันมากด X ยิงฮะ ยิงพลังนิวเคลียร์ที่ damage โคตรเบานะฮะ ไม่มีนกด้วยนะตรงนั้นน่ะ เฮ้ยยิงไปเลย โดนปะเนี่ย น่าจะไม่โดนหรือเปล่าเนี่ยสภาพนี้ เฮ้ยโดนอยู่ฮะโดนซอมบี้ แต่ว่าเสือโอเคเสือโดนอยู่ นี่นะฮะโดนอยู่โดนอยู่ โอเคยิงใส่แบบรัวๆนะฮะกด X ยิงใส่ ยิงใส่ไปเลย โดนไหม โอเคโดนอยู่ฮะ เอาตายเลยโอ้โหเรียบร้อยมันก็แรงแต่ว่ามันใช้ยากไงมันยิงยากนะฮะมี creeper blight ด้วยว่ะตรงนู้น โอเคซอมบี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย creeper มาได้ไงระเบิดแล้วฮะ What the fuck อะไรวะอ๋อนกมันคีบใส่โอ้โหแม่งโคตรเร็วโอ้โหแม่งนกเยอะอีกแล้วฮะ เฮ้ย creeper มันจะทิ้งระเบิดเครื่องบินที่ระเบิดโอ้โหแม่ง โคตรอันตราย แต่ก่อนนั้นมันตามมาไม่ตามไอ้ตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้มันตามมาเนี่ย เฮ้ยจะเอาเปล่าไอ้ตัวนกนะฮะ โอเคแล้วผมบินติดอะไรไปเนี่ยมันบินติดนะฮะแต่ก่อนนะ โอเคมันตามมาว่ะนกอะมันตามมาอยู่ฮะ มา อยู่ไหนเอ่ยตรงนี้ไง จะตีถึงปะเนี่ย เฮ้ยอย่ามาตี beholder นะเว้ยเอ้ยมันทิ้ง creeper มา what the fuck ซอมบี้มาได้ไงเฮ้ยเกิดมาจากไหนเนี่ยนายซอมบี้ แล้วนกกันนกอยู่ตรงนี้ตีเลยฮะโดนอยู่โดนอยู่ติดไฟติดไฟตายฮะ แต่ beholder ผมมันไปไหนวะน่ะมันบินมานู่นแล้วฮะเฮ้ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยนาย ไม่ถึงฮะมันบินสูงเกินแต่ต้องเป็นแหวน fairy แล้วตอนนี้ เปลี่ยนก่อนแล้วกันใส่เป็น fairy ฮะเป็นแหวน fairy แล้วก็ให้ซอมบี้ ล่องหน โอเคฮะเป็นตัวชุดเกราะเดินได้เลยวะ เฮ้ย beholder อย่าเพิ่งหนีเราไปโอเคฮะเดี๋ยวกันนะกดขึ้นก่อนแล้วกัน แล้วก็เอามาจอดไว้ตรงนี้ดีกว่านะฮะ เอา จะกดลงฮะแล้วกันนะเอ้ยเสือเอ้ยสิงโตนะสิงโตมา เฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยสิงโตเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงขอเคลียร์กันนะสิงโต มาสิมาสิโอ้เสียงโคตรดังเลยนายเสียงดังมากฮะ แต่ผมแบบเสียงผมดังกว่าอยู่แล้วฮะ <laughs> นี่ไงเรียบร้อยฮะแล้วก็ beholder นี่ต้องสั่งให้มันนั่งอ่ะ แล้วก็สั่งให้มันแบบอยู่กับที่แบบเป็น passive ด้วยตอนนี้นี่ไงสั่งนั่ง แล้วก็passive ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ทำการให้มันลงมาแล้วกัน เดี๋ยวก่อน ถอดแหวน fairy ออกเลยแล้วก็ใส่แหวน strength นะฮะ มา โอเคเตรียมไปนี่มากินก่อนแล้วกัน ก็ประมาณนี้ฮะในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปนี้มาสู้กับบอสแล้วก็มาจับเจ้า Beholder ตัวนี้ฮะซึ่งก็ได้มาเยอะอยู่นะคลิปนี้ฮะได้ทั้งตัว Beholder ด้วย โอเคเอามาจับตัวนี้กันแล้วกันนะเอามาเรียงไว้ฮะ โอเคประมาณนี้เลยแล้วกันในคลิปนี้นะฮะ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย